สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟัง อยากโชคดี มีโชคลาภ สวดคาถาขอลาภหลวงปู่หลิว แล้วตามด้วยคาถาพญาเต่าเรือน ทุกๆวัน เชื่อจะเกิดอานุภาพหนุนนำโชคลาภให้เห็นผล ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เทพเจ้าพญาเต่าเรือน คือฉายาของหลวงปู่หลิว ปันนาโก วัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐม พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงพุทธาคม ผู้สร้างและปลุกเสกพญาเต่าเรือน เครื่องรางที่มีอานุภาพแรง ให้ผลด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม ค้าขาย ด้วยประสบการณ์ของผู้บูชา จึงทำให้พญาเต่าเรือนได้รับความนิยมอย่างมากมาจนถึงปัจจุบัน ขณะเดียวกันหลวงปู่หลิว ท่านยังเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีความเมตตาต่อญาติโยม อีกทั้งยังเปี่ยมไปด้วยพุทธาคมอันแก่กล้า จึงไม่แปลกว่าในปัจจุบันมีผู้ศรัทธานิยมบูชาหลวงปู่หลิว ตลอดจนเครื่องรางพญาเต่าเรือนของท่านอย่างกว้างขวาง เพราะเชื่อว่าบารมีของหลวงปู่หลิวและพญาเต่าเรือนจะบันดาลโชคลาภและความปรารถนาให้กับผู้ศรัทธา จึงมีคาถาขอลาภหลวงปู่หลิว ให้ผู้ศรัทธาได้สวดบูชา เพื่อขอพึ่งบารมีของหลวงปู่หลิวดังต่อไปนี้ การบูชาให้จุดธูป3ดอกหรือ5ดอกก็ได้ คาถาขอลาภหลวงปู่หลิว ตั้งนะโม3จบ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และคุณบารมีของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง แล้วสวดว่า จะขอลาภหลวงปู่หลิวจะมหาเถรา สุวรรณมามา ระชะมามา เพชรมามา อาหาระมามา ขาทะนียมามา โภชนียมามา สัพเพชนา พะหูชนา สัพพบูชา ภวันตุเม นะชาลีติ อาคัจฉัยยะ อาคัจฉาหิ จากนั้นจึงตามด้วยคาถาพญาเต่าเรือน คาถาพญาเต่าเรือน นะมะพะทะ นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ นะอุทะกะ เมมะ อะอุอะ ท่อง5จบ หรือ9จบ จากนั้นอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนา โดยก่อนจะขอพร ให้ตั้งจิตระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง และนำพาสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ได้ แล้วระลึกถึงชาติที่พระองค์เสวยชาติเป็นพญาเต่าเรือน อันมีจิตเมตตาต่อผู้คน ปรารถนาให้ผู้คนพบแต่ความสุข หากขอพรในสิ่งที่เป็นสุจริต พึงอธิษฐานไปตามนั้น แล้วท่านจะสมปรารถนาทุกประการ สำหรับวันบูชานั้น ให้บูชาในวันพระเป็นหลัก การเปลี่ยนน้ำให้เปลี่ยนทุกวันโกน คือก่อนวันพระ1วัน ยามสวดบูชานั้น ให้สวดบูชาก่อนนอนทุกคืน และก่อนเปิดร้าน พยายามภาวนาพระคาถานาสังสิโม ให้บ่อยจนจิตเป็นสมาธิ แล้วท่านจะพบกับความอัศจรรย์ในอำนาจของพญาเต่าเรือน เคล็ดลับอีกอย่างสำหรับการบูชาพญาเต่าเรือนขนาดเล็กสำหรับพกติดตัว คือหากท่านสามารถพกติดตัวได้ตลอด ก่อนออกจากบ้านหรือไปหางาน ให้ท่านยกเอาพญาเต่าเรือนขึ้นจบบนศีรษะ แล้วภาวนาพระคาถาพญาเต่าเรือน ทำตามขั้นตอนการขอพรพญาเต่าเรือนดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น พร้อมทั้งระลึกหน้าของบุคคลที่เราจะไปพบ อธิษฐานขอพรให้ประสบความสำเร็จ ยามไปพบหน้าบุคคลผู้นั้น หากเขาเป็นคนใจแข็ง ให้ภาวนาในใจขณะที่พบ ภาวนาสั้นๆว่า นาสังสิโม สี่คำนี้จะช่วยให้ร้ายกลับกลายเป็นดี ทำไมถึงต้องเป็นพญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิวท่านเคยบอกไว้ว่า ต้องการทำวัตถุมงคลให้แปลกและดี จึงนึกถึงเต่า เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์ที่อายุยืนยาว เต่าเป็นสัตว์ที่มีศีลธรรม นอกจากนี้ พระพุทธเจ้ายังเคยเสวยพระชาติเป็นพญาเต่ามาแล้ว หลวงปู่หลิวได้เล่าถึงตำนานพญาเต่าเรือนว่า เมื่อสมัยพุทธกาลนั้น มีพญากาเผือกผัวเมียคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ริมแม่น้ำใหญ่ พญากาเผือกตัวเมียได้ออกไข่มา5 ฟอง ในรังบนต้นไม้ ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนั้น อยู่มาวันหนึ่ง พญากาเผือกทั้งสองได้บินออกไปหากิน ปล่อยให้ไข่ทั้ง5 ฟองอยู่ในรังโดยไม่มีใครเฝ้า วันนั้นได้เกิดพายุรุนแรงขึ้นบริเวณริมฝั่งของแม่น้ำแห่งนั้น ไข่ทั้ง5 ฟองจึงถูกพายุพัดลงไปในแม่น้ำ แล้วลอยน้ำกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง ไข่พญากาเผือกได้ถูกเก็บไปเลี้ยงโดยสัตว์ชนิดต่างๆ คือ ฟองแรก เต่านำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่สอง พญานาคนำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่สาม พญาราชสีห์นำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่สี่ โคนำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่ห้า งูนำไปเลี้ยงไว้ ไข่แต่ละฟองนั้นเมื่อถูกนำไปเลี้ยงก็ได้มีพระโพธิสัตว์มาเสวยพระชาติเป็นสัตว์ตามผู้ที่เก็บมาเลี้ยงดู เช่น ไข่ฟองแรกเต่าเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็มาเสวยพระชาติเป็นเต่า ไข่ฟองที่สอง พญานาคเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็เสวยพระชาติเป็นพระยานาค ไข่ฟองที่สาม พญาราชสีห์เก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็เสวยพระชาติเป็นราชสีห์ ไข่ฟองที่สี่ โคเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็เสวยพระชาติเป็นโค ไข่ฟองที่ห้า งูเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็เสวยพระชาติเป็นงู ในกาลต่อมา พระโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์ได้มาเกิดใหม่ในชาติสุดท้าย เป็นพระพุทธเจ้าตามลำดับดังนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์แรก ทรงพระนามว่ากะกุสันโธ พระพุทธเจ้าองค์ที่สอง ทรงพระนามว่าพระโกนาคมโน พระพุทธเจ้าองค์ที่3ทรงพระนามว่ากัสสโป พระพุทธเจ้าองค์ที่4ทรงพระนามว่าโคตาโม พระพุทธเจ้าองค์ที่5ทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรโย ซึ่งยังไม่ประสูติ พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก่อนจุติต้องเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นสัตว์หรือเป็นมนุษย์เพื่อบำเพ็ญบารมีมาแล้วเป็นร้อยชาติเป็นพันชาติหรือเป็นหมื่นชาติเลยทีเดียว พญาเต่าเรือนจึงเป็นชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติเพื่อบำเพ็ญบารมี หลวงปู่หลิวท่านเล็งเห็นว่าพญาเต่าเรือนนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล ท่านจึงได้นำมาเป็นแบบในการสร้างวัตถุมงคล ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง พญาเต่าเรือนใช้บูชากันได้108ทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีสู้คดีความประกอบธุรกิจและอื่นๆอีกมากมาย นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ